อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ก็ลองถามคณะกรรมการเลยไตรชุดละสามร้อยสามร้อย คงใกล้จะหมดอ่ะเพราะว่าเฮียหงวนนี่ก็รับไปแล้วห้าสิบชุดแล้ว เฉพาะคณะของเฮียสมศักดิ์สมศักดิ์เลิศวิมานญาติโยมท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ชุดละสามร้อยบาทก็เจริญพร สามารถสอบถามคณะกรรมการได้ นะคณะกรรมการได้ปีหนึ่งเราก็จัดกันครั้งหนึ่งนะ สุขโขปุญญาสาวจโยการสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ทีนี้เราก็มีนางรำด้วยพูดผิดไป ยังไม่ได้สรรเสริญนางรำเลยนางรำนี่มาจาก ไอ้ นครสวรรค์มาจากหลายๆที่ก็ต้องขออนุโมทนา กับคณะแพรของศรีอุดมทรัพย์ด้วยซึ่งนำโดย พ่อลำดวนแม่ไข่เต็มรอดมาเป็นเจ้าภาพกฐินให้กับถ้ำโยคีในปีนี้ ใครจะปล่อยโคมนี่ก็ปล่อยได้เลยนะ อ่าโอ้โหหลวงพ่อพระนำทีมงานมาเลยเดินนี่คันนี้สบายมากเลยครูบาศักดิ์อาจารย์เลขาครูบาน้าป่วยนี่ยุ่งเลยไม่นี่ไม่มีใครแย่งเลย
น้าป่วยสองปีซ้อนเลยนะ
เออ ไอคณะเจ้าภาพจะติดต่อท่านพระครูเลยนะพระครูพุทธพัทรคุณ อ่าเจริญพรขึ้นมาข้างบนตอนเย็นมาไหว้พระสวดมนต์ด้วยกันด้วยนะ อ่า มาเป็นกลุ่มเป็นคณะ <laughs> เดี๋ยวไป ยังไง มามีสถานที่ไหว้เยอะแยะเลยพระเจ้าตากสินหลวงพ่อรวยทรัพย์ อ่าแล้วก็หลวงเจ้าแม่กวนอิมหลวงพ่อ
ถ่ายรูปลืมเลย หายท้องไป
นะ
没有，你们知道今天你们就给我到早上一起念。
เอจโยโห ติจยาสุจยมังคะเรอปาราชิตปันลังเกสีเสปะทวิโกคะเรอภิเสเก จา โมนาติสุนาปาตังสุมาคารังสุปปาตังสุ ติตังสุปโน สุโม ตุ จตุเย กากินังปะทากินังมโนกัมมังปะเท เทเต ปะทา นาปะทากินานิปัตตวา กินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังปะ
เพื่อความพร้อมเพรียงกัน
ยกโทษให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เสียงดังฟังชัดข้างล่างข้างบน
และขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้างบนนี่ข้างบนนี่เป็นเสียงนโมตัสสะข้างล่างก็เป็นเสียงของของมนุษย์
มีความสุขจากเคราะห์
ญาติโยมท่านใดอยู่ข้างล่างแล้วได้ยินเสียงก็เจริญพร
ภัยพิบัติ อันตรายด้วยเถิด ใครมีกระทงก็ลอยกระทงเลยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับอ่านกองยาวเจ้าหน้าที่ถึงจุด กองยาวอยู่หลังโบสถ์กองยาว
เฮียตรงหนูกว้าง
คนเต็มเรือเร็ว ลงเรือครับเรือเล็กเรือเล็ก ระวัง เดี๋ยวมีใครอยู่
อ่าเอาเรือออกไปก่อน
อ่า
สาธุ สาธุ
รถไฟไปที่พ้นแปลวนะ อ้าวไปแล้ว อ่านะครับนี่คือพิธี อ่า บูชาพระแม่คงคาบนแม่น้ำครับ วันนี้ท่านพายเรือมาข้างนอก พ้นแพเนื่องจากว่าลมพัดเข้าไป
ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สิ่งดีๆเข้ามาฝากพระแม่คงคาไป
ไม่ได้มาหลายปีแล้ว ฟ้าก็เป็นใจให้มาดู
รอเรือมาก่อน
ถ้าไปเรือนู้นได้เรือผมเอง แต่เป็นว่าก็ เรือมันใหญ่ มันควบได้
เอานะปล่อยให้ด้วย
ไม่กลัวว่าจะ
นะปล่อยให้ด้วย จับเรือไว้ให้
เฮีย ไม่ไม่หยุดเหมือนกันนะถ่ายโยนเลย สวยดีนะ
ขอบคุณค่ะ ช่วยด้วย
เฮีย
อร่อยแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยเขาเอาลอยแล้วใช่ไหมน่ะ
อ่าลอยแล้ว
อ๋อลอยไปแล้วเขาปล่อยลอยแล้วนะจ๊ะ ขอให้สิ่งดีๆชีวิตขอให้ดีทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
พระไทยพร้อมคณะได้เข้าจุด ธูปเทียนเบื้องหน้า หลวงพ่อ ร่วมกันจุด แต่ธูปเทียน เบื้องหน้าหลวงพ่อองค์พระนอน และ เบื้องหน้าเสา
อ่านั่นโอเค
พระเจ้าอโศกก็จะได้เจริญพรคุณไปรัต
ฟักขาว
พยายามแกะเป็นชิ้นๆครับจะได้ใส่หลายๆลูกครับ
นะได้ เป็นตัวแทนของคณะนะเป็นตัวแทนของคุณโยมมนตรี คณะเจ้าภาพจากบ้านตาก
นี่งอนหันนั่งนี้หน่อย
บ้านสมองโคนบ้านตากออกก็จำนวน
เฮียเอาไหม
ไตร นี่เป็นรายนามนะที่แต่ละสายบุญนั้นที่ได้มาร่วมบุญ แล้วก็ในส่วนที่ท่านเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
แบ่งใส่แบ่งใส่
นะครับ ในแพนั้นมีคณะกรรมการ
อ่า อ่า
บริการทุกท่านนะครับหากทุกท่าน อยากจะ
เจเจ
นะ
อืม
สิบใส่หมดเลย
เฮ้ยขอบคุณครับอาจารย์อาจารย์ใส่ยัง เอา
สำหรับกำหนดการที่เราจะทอดผ้าแผ่ องค์พระแม่โยคี ขึ้นมาแล้วก็ได้ช่วยกัน อุ้มผ้าไตรแล้วก็แทนคณะเจ้าภาพได้เข้าจุดเทียน
ใช่ครับ
มหามงคลและก็ห่มผ้าแพร ใน ด้านบนนะครับเพื่อ ดำเนิน กิจกรรม อนุโมทนาให้พรญาติโยมทั้งหลายแล้วก็
เก็บไว้ค่ะ
จะได้ลงไปฉันภัตตาหารเพลด้านล่าง นะที่ได้โดยสารมานะครับในแต่ละแพแล้วก็คณะสายบุญทุกท่านนะเมื่อเสร็จกิจกรรมด้านบนที่เราก็ลงไปในแพ รับประทานอาหารในแพกันเลยแล้วก็เดินทางกลับนะครับ เป็นกำหนดการคร่าวๆนะครับได้ ร่วมกันนะพร้อมใจกันนะได้นำกองบุญกองกฐินผ้าไตรผ้ากฐินนะพุ่มเงินพุ่มกฐินของเราขึ้นมาเช้า เมื่อคืนพระสงฆ์นำโดยหลวงพ่อเจ้าคุณนะพระวัฒนบุญอาจารย์ก็ได้สวดนะเจริญพุทธมนต์แล้วก็สวดธรรมจักรกับพวัตนสูตร แล้วก็พุ่มเงินพุ่มทองพุ่มกฐินของเราบริวารกฐินทั้งหลายเราจะ ร่วมกันแห่กองบุญขึ้นมาในช่วงแปดโมงเช้านะครับดังนั้นก็ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะจะลำทำไม่ได้แล้วปาตนกเนี่ยลำทำไม่ได้ ไม่เอา ลำไม่ได้
ลำหมดได้ดู
หมดใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
ก็พระธรรมกาย นะถ้าขึ้นมาแล้วก็มารายงานตัวด้วยนะคุณโยมไทยรัตน์ โรจน์ อ่า จุดธูปเทียนเบื้องหน้าหลวงพ่อพระนอน พระนอนพระมหาธนมุนีหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่ คุณกัลยาชีวไทยขึ้นมาหรือยังเอ่ย คุณกัลยาชีวไทย พร้อมคณะขึ้นมาหรือยังเอ่ย ขอให้เข้ามา พบหลวงพ่อที่นี่เลยนะ รับผ้ามารับผ้าตรงนี้ก่อน คุณ กัลยาชีวไทย เจริญพรมาด้านหน้านี่เลยจ้ะมา รับผ้าแพรที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ ตอนนี้คณะสายบุญ จาก อำเภอพบพระ
สายบุญทุกเขต
มามาเนี่ยเห็นองค์อ่ะ
ยกเหมือนขององค์พระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็
นี่ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เป็นเจ้าภาพสร้างพระพา
เขียนก็ได้
ถวาย องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินด้วย และแล้วก็จุด คำอะไร ดีสวัสดิ์ คุณ
ไม่เป็นไร
สมศักดิ์เลิศศักดิ์วิมานนะท่านนี้ได้เป็นทีนะที่ได้
เขียนก็ได้แล้ว
ร่วมกันแห่ นะขึ้นมาเมื่อสักครู่ศรัทธา บ้านช้างพิบาลนะคณะศรัทธาอำเภอแม่สอด นี่เป็นรายนามรายชื่อนะเจ้าภาพอุปถัมภ์
มา มาถ่ายรูป
งานกฐินสามัคคีของ
ชื่อนี้ชื่อนู้นน่ะ
พระธาตุเจดีย์อยู่นะด้านบนนะตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ดังนั้นเรามาร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
ระบุด้วยนะพ่อ
แต่ทีเรียบร้อยแล้วนะ
เอาเฮียทำใหม่อีกทีนึง
ฮะเอากล่องใส่ไปแล้วเหรอ
เฮีย
ร้อยแล้ว
แล้ว
หลวงหลวงพ่อจานเรียบร้อยหมด
ไม่ใช่แล้วของที่หลวง ที่เขาทำบุญยังไม่ได้ใส่มาเลยนะ
อะไร
นี่ที่จะเป็นตัวแทนของ
แกจะขึ้นมา
เมียเขาแรงดีเขาไปนวดมาติดกัน
คณะสายบุญวันนี้ก็คือเทียน
อ่าพี่สูงไอ้ที่ก็ขึ้นนี่
เบื้องหน้าหลวงพ่อ พระองค์ดำหรือ
หมุนหมุนหมุนเสาข้างบน
ไอ้บ้า
ว่า พระประธานที่
หมุนหมุน หมุนเสา
หล่อด้วยเก้าบาท
เออ
คณะเจ้าภาพจากมาเลเซีย
เอามึงจะถือไว้ทำไมทิกเกอร์
ก็ได้แจ้งยอดกับพระ
ของเขาเนี่ย
ไม่ไม่ต้องถือแล้วมือออก
เดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณธรรม พระครูพระประธานจันโทภาสเจ้าคณะตำบลทับตะวัน
อันนี้
ท่านพระครูปราโมท ที่ปัญโยเจ้าคณะตำบล ละพระสงฆ์ครับ ที่ มี จำนวนปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าไตร เจ้าภาพกระทง เจ้าภาพอาหารแห้งที่ใช้ตักบาตรเมื่อเช้าแล้วก็โคม โคมแขวนโคมไฟแล้วก็ตุง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วนะ จะได้เลย
ก็ เจ้าคุณของเราก็ได้มีสายบุญ เป็นพระสงฆ์ก็ดีนำพี่น้องชาวกะเหรี่ยงชาวปากยออำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางก็ดี มาจากลำพูนก็ดีในเขตตำบลบ้านนาก็ดีนะมาร่วมกันสร้างเจดีย์นะโดยที่เราไม่ได้จ้างนะแต่ว่านะก็จะเป็นค่าน้ำมัน ในการที่เราจะต้องขนส่ง
ไม่ว่าจะปูนหินดินทรายไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ต่างๆแล้วก็ค่าอาหารที่ได้จัดนำมาเลี้ยงถวายพระคุณเจ้าที่ท่านมา ช่วยสร้างเจดีย์ท่านก็เอาญาติโยมในการที่มาฉะนั้นว่า
ปักปักตรงกลางแล้วก็มาซ้ายดีกว่าไอ้มาขวา
ทุกบาททุกสตางค์ของ พวกเรา ก็เอามาบูรณะแล้วก็มาสร้างอยากจะมาปฏิบัติธรรม
เอาเลยปักตรงกลาง
นะบวชนะถือศีลอยู่ในสถานที่ ลานแห่งนี้ก็เจริญพรได้เลยนายมนะเพราะทุกอย่างก็
ปักซ้ายขวาเลยหนึ่ง
ปักในกระถางให้ลูกเอาดิ
บุญของเราและคณะกรรมการได้จัดสร้างไว้นะเป็นสถานที่เหมาะอย่างยิ่งเลย ถ้าหากว่าเราจะนะจำวัดถือศีลอยู่สถาน
น้องพยายามเต็มที่แล้ว
อ้าวบัดนี้เริ่มเข้าสู่พิธีแล้ว
ระนังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าไปที่ยายไม่หมด ยายชื่อยายไม่หมดนะคณะกรรมการได้ได้ได้ดูด้วยนะ
ไม่ใช่ ตากผมไม่ใช่นะอันนี้ภาษาเรา
แล้วก็ ลำดับต่อไปเจริญพรคุณ พันนี รัตนลือ
จำไม่ได้เลย
รุ่งโรจน์ คุณพันนี และชุดที่สองจะได้เจริญพรในแต่ละสาย ที่มีพระไตรอยู่ตรงนี้แล้ว วิหารได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ผ้าณบัดนี้ขอเจริญพร โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ดังๆโยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มะยัง พันเต สะปะริวารัง กะฐินะ อานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระสมภารอิขยาโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินสารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ พระพระภิกษุรูป
เลยประเคนเลยโยมแม่เจ้าภาพตัวแทนพระวิบาลตัวแทนอำเภอพบพระเข้าประเคนเลยเจริญพรคณะที่สองได้เข้าประเคนถวาย ฉะนั้น ใจเย็นๆนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้สายบุญเยอะเหลือเกิน ใจเย็นๆนิดนึง เข้าประเคนนะ โยมถือไว้ในมือก่อน สายบุญของคุณสมศักดิ์เลิศศักดิ์วิมานคณะของเฮียหวน จำนวนสี่สิบสี่สิบท่านสี่สิบไตร คณะสายบุญจากทั้งวิมานจากพบพระที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าเพิ่งเข้าประ
ก่อนเกตก็จะยก ขอบคุณไม่ใช่น้อยเนาะ
ตั้งจากดอกตั้งสมองโกนะครับเข้าเข้าประเคนถวายลูกไหนก็ได้นะแต่พระคุณเจ้าท่านจะส่งไปด้านหลังเองนะคุณโยมถวายเสร็จก็ขอความ ราชสมาคมราชสามสองสี่ไตรสี่สิบท่านที่เป็นเจ้าภาพ จากนั้นคณะสายบุญจากวัดราชเจริญธรรม จำนวนยี่สิบท่าน ที่เป็นเจ้าภาพเข้าประเคนเลย ใครที่ ขึ้นมาถวายไม่ได้ก็อธิษฐานแล้วก็ยก บาตรให้เป็นเจ้าภาพรับก็ได้จะประเคน หลังจากทุกๆสายนี้ใครมีผ้าไตรอยู่ในมือเจริญพรเลยนะโยมนะ เจริญพร เข้ามาประเคนถวายได้เลย
หลังจากที่เราได้ประเคนถวายผ้าไตรกฐินเสร็จแล้ว ลำดับต่อไปก็จะได้ถวายจตุปัจจัย
ปล่อยเลยทุกท่านปล่อยเลยปล่อยได้นะโยมปล่อยได้นะโยม
เขาพูดเรื่องดีให้ขวางเนี่ย เขาบอกให้ขวางแทนที่จะปรับปรุงตัวเองไม่เอาดันไปโกรธไอ้คนที่บอก นี่คือคนไม่มีสติไง ใช้ใช้ ความโกรธเนี่ย กางแขนอ้าปากเข้าเอาน้ำร้อน กอกเข้าไปในปากอ้วน ตาย ตายแล้วก็
เราไม่ทำอะไร ขึ้นเรือหรือยังขึ้นแพหรือยัง ช่วยกันดูแลนิดนึง จากสงสาร อ่าขอ ขอแรงนิดนึงญาติโยม ผู้ชาย มาตรงที่ศาลานี้ครับ ยกมาเลยแล้วใช่ไหมเหรอ ยกได้เลย
เจิมอย่างนี้นิมนต์ไปเจิมที่บ้านเลย
โอ้ย มาเหนือเมฆ
เฮียทำบุญบ้าน